สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 8 เมษายน ปี 2022 นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าให้ฟังหลายต่อหลายเรื่องค่ะ วันนี้เอาเรื่องแรกก่อนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ เธอแจ้งมาว่าตอนนี้ได้รับทุนเต็มจำนวน 100% นะคะ ให้เรียนฟรีจาก โรงเรียนเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยกฎหมายแห่งหนึ่งค่ะ ให้เธอไปเรียนต่อทางด้านกฎหมายนะคะ อีกไม่กี่ปีเราก็จะมีทนายความที่เป็นทนายความหญิงคนไทยอีกคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็นำความรู้มาช่วยพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวที่นี่นะคะ ก็ยินดีด้วย ส่วนอีกคนนึงเป็นเรื่องของการตามหาญาติค่ะ เพราะว่าน้องผู้ชายคนนึงเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยติดต่อเราเข้ามาบอกว่ามีญาตินะคะ ซึ่งเป็นจะบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณย่าของเขาก็ได้ ก็เป็นย่าใหญ่ย่าเล็กอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอยู่รัฐเดียวกับเราค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณย่าคนนี้ยังมีชีวิตอยู่จะอายุประมาณ 89 หรือ 90 แล้วแหละ แต่ว่าขาดการติดต่อไปเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ล่าสุดเมื่อประมาณคุณย่าคนนี้กลับเมืองไทยปีล่าสุดคือปี 2009 แล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้ ก็ไปดู บ้านนะคะที่อยู่ที่เขาให้มาก็เป็นที่อยู่ล่าสุดก็คืออยู่ตอนปี 2012 นะคะ แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอีกเลย ที่สำคัญคือบ้านหลังนั้นถูกขายไปแล้วในปี 2012 นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มี record อะไรอีกว่าไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่กับใครเป็นตายร้ายดียังไงนะคะแล้วประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ เราก็เลยลองขับรถไปดูค่ะว่า บ้านหลังนี้ยังมีคนอยู่ไหมแล้วใครเป็นผู้อาศัยอยู่นะคะ ก็โชคดีก็เจอขับรถห่างจากบ้านเราประมาณ 45 นาทีนะคะ ก็ไปเจอเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าคุณย่าคนนี้เป็นคนนิสัยดีนะคะ แล้วก็เข้าวัดเข้าวาด้วย แต่ว่าเธอมีเพื่อนคนไทย นะที่มาที่บ้านประมาณเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วนะคะเราก็ได้ทำการขายบ้านหลังเนี้ยไปแล้ว แล้วก็พาเธอเข้าไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะ แต่ว่าไม่ทราบว่าบ้านพักคนชราที่ว่านี้อยู่ที่ไหนนะคะเราก็ไม่ทราบว่าเราจะไปตามหาที่ไหนด้วย เพราะว่าตอนนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเสียชีวิตไปในช่วงโควิดในช่วงปี 2020-21 เนี่ยบางทีเราอาจจะหาไม่เจอนะคะ แต่ว่าพอเข้าไปดูใน record ของคนที่เสียชีวิตก็ไม่มีนะไม่มีชื่อคุณย่าคนนี้นะคะว่าเสียชีวิตไปแล้ว ในส่วนของ Social Security ก็ยังดูเหมือนจะยังได้รับ benefit อยู่นะคะ ก็เลยงงว่า แต่เราไม่รู้ว่าจะไปตามหาเขาที่บ้านพักคนชราที่ตรงไหน เพราะมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเต็มเมืองอะนะ สุดท้ายก็กลับมาเล่าให้น้องผู้ชายคนนี้ฟังว่านี่คือข่าวสารล่าสุดที่เราได้มาน้องผู้ชายคนนี้ก็เลยไปบอกกับคุณแม่นะคะ แล้วก็โชคดีที่คุณแม่สามารถที่จะค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ เป็นคนสุดท้ายที่คุณป้าเขาเคยให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้อะค่ะก็คือเป็นคนที่พาคุณป้าคนนี้ไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วก็ในที่สุดก็พบเจอตัวแล้วนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากโลกมันกลมมากเพราะว่าบ้านพักคนชราของคุณป้าตอนนี้อยู่ห่างจากบ้านเราเพียงแค่7นาทีขับรถเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ได้ข่าวว่าคุณป้ายังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่แล้วก็จำได้อยู่อายุตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ90แล้วก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะแต่พอมาถึงพูดถึงเรื่องของคุณป้าคนนี้ขึ้นมามันทำให้เรานึกถึง เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะเราก็ได้ไปช่วยธนาคารนะเพราะว่าเขาอยากได้ล่ามนะคะไปช่วยแปลภาษาให้กับผู้หญิงชราคนไทยคนหนึ่งซึ่งทางธนาคารเขาสังเกตเห็นว่าเธอดูเหมือนเขาเรียกว่าความจำหรือว่าลักษณะความจำไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะแล้วก็จะมีผู้หญิงคนไทยอีกคนนึงมักจะพาไปที่ธนาคารบ่อยๆเพื่อไปถอนเงินค่ะดังนั้นเขาก็เลยอยากจะให้ช่วยไปแปลนะคะเป็นการ investigate ว่าเฮ้ยผู้คุณป้าคนนี้เธอรู้เรื่องหรือเปล่าว่ามีคนพาเธอไปถอนเงินแล้วรู้หรือเปล่าว่าไปถอนเงินทำอะไรอะไรประมาณนี้เราก็ไปช่วยแปลอยู่ประมาณ25นาทีซึ่งเราก็หลังจากที่คุยกัน25นาทีปรากฏคุยกันไม่รู้เรื่องนะคุณป้า ไม่สามารถที่จะคุยโต้ตอบได้แล้วก็ดูเหมือนจำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องในส่วนของ investigation เราไม่เกี่ยวนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาดำเนินการกันไปยังไงแต่มันทำให้เราเห็นสภาพว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยบางทีเรามาอยู่ต่างประเทศแล้วเราไม่ได้มีอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีญาติพี่น้องเยอะแล้วก็ญาติพี่น้องที่เมืองไทยอาจจะล้มหายตายจากกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะบางทีเราคิดว่าเราแข็งแรงดีอะไรอย่างเงี้ยเราดูแลตัวเองได้แต่วันนึงเวลาที่สุขภาพมันเสื่อมลงไปจริงๆเราอาจจะไม่รู้ตัวเราก็ได้มันทำให้เรานึกถึงคุณป้าสองคนที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะพอ มันไม่มีคนช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่รู้ว่าตกลงหมายถึงเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าตกลงจะ ขอความช่วยเหลือจากใครหรือบางทีก็ญาติพี่น้องที่เมืองไทยก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนยังไงตอนนี้ถ้าเกิดคุณยังมีสติสัมปชัญญะดีอะไรก็แล้วแต่ก็ให้บอกกับทางพี่น้องคุณด้วยญาติคุณด้วยว่าใครจะเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดกับคุณที่เขาสามารถจะติดต่อหาคุณได้เพราะบางทีอาจจะไม่ต้องรอตอนแก่ก็ได้นึกออกป่ะบางทีคุณอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วคุณไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างน้อยคนใกล้ชิดที่สุดหรือคนที่อยู่เมืองไทยจะได้รู้ว่าเขาสามารถที่จะตามตัวหรือว่าให้ความช่วยเหลือจากคุณได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนี่ก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่2ส่วน EP ที่แล้วเราก็พูดว่าชาวยูเครนนะที่สามารถหนีภัยสงครามมาได้นะคะตอนนี้ก็มายืนรออกันอยู่ที่ชายแดนเม็กซิโก เป็นจำนวนมาก เพราะว่าทางอเมริกาก็เปิดรับผู้ลี้ภัยชาวยูเครน เขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณแสนคนนะที่จะให้เข้ามา ตอนนี้ไม่ใช่มีแต่ยูเครนนะท่านผู้ชมตอนนี้มีชาวรัสเซียเข้ามาด้วย เพื่อที่จะมาขอลี้ภัย เพราะว่าให้เหตุผลว่าเขาอยู่ที่รัสเซียไม่ได้แล้ว เพราะเขาเป็นพวกฝ่ายตรงกันข้ามกับปูตินนะคะ เขาเป็นพวกที่ไม่ต้องการสงคราม เวลาที่เขาไปประท้วง เขาก็ถูกจับถูกทำร้ายอะไรแบบนี้เขาก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่ที่รัสเซียได้ แต่ถ้าถามเราเชื่อไหมเราไม่เชื่อนะ อันนี้ก็เป็นการ มันก็คงจะมีบ้างอะแหละ แต่มันก็มั่วบ้างเยอะบ้างอะนะ มันทำให้เรานึกถึง ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วท่านผู้ชมอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่นะ สมัยก่อนมันมีลัทธิที่เรียกว่าฟาหลุนกง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เขา practice กันที่จีน ประมาณ 10-20 ปีที่แล้วก็จะมีการกวาดล้างนะคะ การที่เขาไปรวมตัวกัน ลัทธินี้รัฐบาลจีนเขาไม่ชอบ เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวไปสร้างลัทธิขึ้นมา แล้วจะเป็นการปั่นหัวประชาชน เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างสมองประชาชนให้ไม่เชื่อในพรรคคอมมิวนิสต์จีน แล้วมันจะทำให้มีการควบคุมประชาชนยากนะคะ เวลาที่เขาไปรวมตัวกัน ถ้าทางการเขารู้เขาก็จะไปตามจับ บางทีเขาก็ไปตีบ้าง เอาเข้าคุกบ้างนะคะ ตามทำร้ายบ้างอะไรประมาณนี้ สมัยก่อนมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียเหมือนอย่างในปัจจุบันท่านผู้ชมส่วนใหญ่เราก็จะเห็นตามภาพข่าวนะคะ หรือตามหนังสือพิมพ์ก็แล้วแต่ เวลาที่เขาไปรวมตัวกันประชุมแบบนี้แล้วรัฐบาลกวาดล้างเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีคนบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่พยายามจะวิ่งเข้าไปในภาพข่าว พยายามจะวิ่งเข้าไปให้นักข่าวเห็นว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ตัวเองโดนจับด้วย ตัวเองโดนทุบตีด้วย ตัวเองโดนทำร้ายด้วย บางคนก็ให้มันมีในภาพข่าวเพื่อที่จะได้ขอลี้ภัยเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนหลังเราก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กับเพื่อนชาวจีนที่เขาเป็นฟาหลุนกงจริงๆอ่ะเขาก็บอกว่าหลายคนหลายพันคนมากสมัยก่อนที่ได้รับการลี้ภัยในสหรัฐอเมริกาโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ practice เป็นฟาหลุนกงจริงๆ แต่ว่าบังเอิญไอ้ช่วงตอนที่เขาจับเขากวาดล้างเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เอาตัวเองเข้าไปเลยจ้ะให้มันอยู่ในภาพข่าว ให้มันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะ จะได้แบบว่าจะได้อ้างได้ว่าฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ practice ฟาหลุนกง และฉันอยู่กับจีนไม่ได้แล้ว ดังนั้นฉันขอลี้ภัยนะ ก็มีคนหลายคนมั่วเข้ามา ซึ่งตอนนี้รัสเซียก็จะทำแบบเดียวกันด้วยนะคะ คือบางทีก็พยายามจะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพื่อที่จะได้เข้ามาขอลี้ภัยในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็แบบมั่วมาก แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คืออะไรรู้ป่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าทางการรัสเซียส่งสายลับเข้ามาพร้อมๆกับคนกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่านะ นี่ก็เป็นความเรื่องของ national security ของเป็นภัยกับอเมริกาได้เหมือนกันในอนาคตด้วยนะคะ ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องชายแดน เราก็ทำให้นึกถึงชายแดนเม็กซิโกกับชายแดนสหรัฐเหมือนกันที่มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะ ที่แต่ละวันก็จะได้ข่าวว่ามีการเดินเท้าเข้ามาเป็นพันๆคนต่อวันอะไรเงี้ย มันก็มีน้องคนหนึ่งอะนะถามเราขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยพี่หนูเคยได้ยินข่าวว่าถ้าเรามีลูกเป็นทหารที่เนี่ยนะเขาสามารถที่จะขอใบเขียวให้พ่อแม่ได้แบบอย่างรวดเร็วเลยจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็ตอบได้ว่าจริงค่ะ เพราะว่ามันมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะคะ ซึ่งคนไทยอาจจะไม่เคยได้ยินเลย เขาเรียกว่า military parole in place ค่ะ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับคนไทยเท่าไหร่ แต่ก็ฟังเป็นความรู้ไปก็แล้วกันนะคะ โปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมที่ถูกเข็นออกมาในปี 2013 โดยสมัยประธานาธิบดีโอบามาค่ะ โดยทหารใครก็ได้นะ คุณเป็นทหาร คุณจะเป็นทหารหมู่ทหารเหล่าไหนก็ได้ กองทัพไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น active duty หรือว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบันนี้ หรือกลุ่มที่ปลดประจำการไปแล้วก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะเป็นสปอนเซอร์นะคะ ยื่นเป็นสปอนเซอร์ให้กับพ่อแม่นะ หรือว่าพ่อเลี้ยงก็ได้ แม่เลี้ยงก็ได้ ภรรยาก็ได้ หรือว่าลูกติดกับภรรยาคุณก็ได้นะคะ ให้ได้รับใบเขียวที่นี่นะ ส่วนใหญ่เป้าหมายของโปรแกรมนี้เขา target ไปที่กลุ่มคนที่เข้ามาอเมริกาด้วยการที่ไม่ผ่านการตรวจสอบนะก็เขาเรียกว่า without inspection หมายถึงเดินเท้าเข้ามา ผ่านทางชายแดนเข้ามา ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง อย่างพวกเราที่เข้ามาอเมริกาเนี่ย ส่วนใหญ่เราว่าเกือบ100%เราเข้ามาโดยการ inspection ก็คือการที่เราไปที่กระทรวงการต่างประเทศก่อนที่ประเทศไทยหรือประเทศลาวก็แล้วแต่ คุณจำได้ไหมที่เราต้องเตรียมเอกสารมากมายหลายชนิด ไปรอขอคิววีซ่ากันตั้งแต่เช้าตรู่ไปยื่นให้เขาดูว่าเราเนี่ยดียังไงให้เขาให้วีซ่าเราอะไรประมาณนี้คุณจำได้ไหมก็นั่นแหละเป็นการผ่านการตรวจสอบรอบที่ 1 ละเอียดยิบมาแล้ว พอมารอบที่ 2 มาถึงที่สนามบินก็จะต้องผ่านตม.ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งว่าคุณเหมาะสมที่จะเข้าประเทศได้ไหมนะแล้วเขาก็สแตมป์มาให้คุณถึงแม้ว่าคุณจะมาโดดวีซ่าทีหลังก็ตาม แต่ถือว่าคุณนั้นผ่านการ inspection มาก็คือการตรวจสอบมานะคะ แต่กลุ่มคนที่เดินเท้าเข้ามา ในทางชายแดนเนี่ยนะคะ เขาไม่ผ่านการตรวจสอบอะไรเลย ต้องบอกว่าเป็นผีตัวจริงเสียงจริงเลย คือไม่มีตัวตนไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้มีประวัติอาชญากรรมที่ไหนหนีอะไรมาหรือเปล่านี่เราไม่รู้เลย เขาเรียกว่า without inspection นั่นเอง ทีนี้เมื่อไม่มีการตรวจสอบปุ๊บเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันก็ขัดกับกฎหมาย immigration ในเวลาที่จะต้องปรับสถานะ สมมุติว่าคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบแบบเนี้ยเช่นผ่านชายแดนเข้ามาแบบเนี้ยเวลาที่จะมาให้ลูก apply ใบเขียวให้ หรือให้สามี apply ใบเขียวให้เนี่ยเขาไม่สามารถจะทำในสหรัฐอเมริกาได้ เพราะถือว่าคุณไม่ได้ผ่าน inspection หรือการตรวจสอบตั้งแต่แรก วิธีการก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าคุณไปกลับไปที่สถานทูตบ้านคุณก่อน ไปเอาวีซ่ามาก่อนนะให้ลูกคุณหรือให้ภรรยาคุณสามีคุณเนี่ยเป็นสปอนเซอร์คุณจากทางนี้คุณกลับไปเอาที่นู่นนะ แต่ปัญหาก็คือว่าโอเค ถ้าเกิดกลับไปเอาแล้ว มันก็จะโดนเรื่องของ blacklist ก็คือห้ามเข้าประเทศ 3 ปีถึง 10 ปี มันก็อดอยู่ดีถึงแม้ว่าจะมีสปอนเซอร์อยู่ที่นี่ อันนี้มันเป็นกฎหมาย immigration นะ แต่ถ้าเกิดคุณผ่านการ inspect มาแล้ว หมายถึงผ่านการตรวจสอบอย่างที่เราว่า ซึ่งคนไทยคนลาวส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอย่างนั้นก็คือมาได้มาทางการขอวีซ่าได้มาจากการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ปรับสถานะที่นี่ได้เลย ทีนี้คนพวกนี้เขาไม่สามารถที่จะปรับสถานะในประเทศได้มันก็เกิดปัญหา เพราะมันเคยมีเรื่องตอนปี 2007 นะคะเพื่อทหารอเมริกันชาวอเมริกันคนหนึ่งไปแต่งงานกับผู้หญิงโดมินิกันรีพับลิกซึ่งเธอก็มาด้วยการเดินเท้าเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากแต่งงานชายชาวอเมริกันทหารอเมริกันคนนี้เขาก็ยื่นเรื่องผ่านทาง USCIS ค่ะ แล้วก็ขอใบเขียวให้กับภรรยาชาวโดมินิกันรีพับลิกของเขานะคะ หลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งตัวไปประจำการค่ะที่ประเทศอิรัก พอไปประจำการที่ประเทศอิรักก็บังเอิญว่าโชคร้ายนะคะ เสียชีวิตในระหว่างสงคราม ทีนี้ USCIS ก็มาตรวจสอบเคสนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ผ่านนะ ไม่สามารถที่จะ adjust status ได้หรือว่าปรับสถานะได้เนื่องจากเธอไม่ผ่านการตรวจสอบ inspection แบบนี้นะคะ ทางที่ดีก็คือจะทำการเนรเทศเธอ ให้เธอกลับบ้านไปซะนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็แดงขึ้นมาแล้วเธอก็ต้องขอความเห็นใจทางมันก็ไปถึงศาล immigration เธอก็ขอความเห็นใจจากผู้พิพากษาศาล immigration นะคะว่าตอนนี้เธอหมดหวังมากๆเลย ถ้าเธอกลับไปที่ประเทศของเธอแล้ว แน่นอนว่าสามีไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาไม่เป็นสปอนเซอร์ให้เธอได้แล้วเนี่ยรับรองว่าเธอต้องติดบาร์3ปีถึง 10 ปีไม่สามารถเข้าอเมริกาได้ แล้วก็ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย เธอรู้สึกว่ามันน่าเห็นใจนะคะ ศาลก็เห็นใจด้วยเช่นเดียวกัน เพราะศาลมีความรู้สึกว่าแบบนี้มันก็ไม่ค่อยแฟร์กับพวกทหารที่ไปประจำการอะไรต่างๆ ที่บางทีกลับมาบ้านก็อาจจะอ้าวมาบ้านไม่เจอพ่อแม่แล้ว ไม่เจอเมียไม่เจอคนรักแล้วโดนส่งกลับไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งว่าไปตายที่สงคราม ก็การตายของเขาไม่ได้เกิดผลอะไรกับพ่อแม่พี่น้องที่นี่เลยเหรอ กับครอบครัวที่นี่เลยเหรอนะสุดท้ายก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่ดีอย่างนั้นเหรออะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีการดีเบตกันสุดท้ายศาล immigration ก็อนุมัติให้เธอได้ใบเขียวนะคะ แล้วสามารถที่จะอยู่ต่อที่นี่ได้ถึงแม้ว่าเธอจะเข้ามาไม่ถูกก็ตามนะ แต่นี้มันก็เป็นเคส by case มันก็เลยทำให้เกิด โปรแกรมอันนี้ขึ้นมาในปี 2013 นะคะ ที่ว่าเพื่อที่จะให้ทหารเนี่ยสามารถปฏิบัติการโดยที่ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าคนที่อยู่ข้างหลังที่บ้านเนี่ยตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ยเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า เขาจะถูกเนรเทศหรือเปล่า เขาจะต้องโดนส่งกลับบ้านหรือเปล่านะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้เวลาที่สมัครเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือสมัครได้เฉพาะพ่อแม่นะคะ หรือว่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงในกรณีที่พ่อแม่แต่งงานใหม่ หรือภรรยาหรือสามีที่คุณเดินเท้าเข้ามา ถ้าเกิดภรรยาหรือสามีมีลูกติดมาด้วยลูกเลี้ยง ถ้าเกิดว่า ก็จะได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกคุณเองก็ตามนะคะ ซึ่งตรงนี้ประโยชน์ของมันก็คือ คนกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับการโดนเนรเทศ ก็คือไม่ต้องถูกเนรเทศ ไม่ต้องกลับไปขอวีซ่าที่ประเทศตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปโดน blacklist 3 ปีถึง 10 ปีนะคะ ที่สำคัญคือสามารถที่จะขอ work permit ทำงานถูกต้องตามกฎหมายได้ในอเมริกา แถมขอเลข Social Security ในการเสียภาษีได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ลูกๆ หรือสามีที่เป็นทหารสามารถที่จะขอเป็นสปอนเซอร์ปรับสถานะให้เขาได้ใบเขียวในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันในกรณีที่เขาไม่มีประวัติอาชญากรรม นะคะ สิ่งนี้มันก็เลยมีการดีเบตกันหนักมากระหว่างคนที่เข้ามาแบบ inspection อย่างพวกเราบอกว่าอ้าวแล้วกลุ่มคนที่ผ่านเข้ามาอย่างพวกเราเนี่ยบังเอิญเราอาจจะไม่ได้มีลูกเป็นทหาร แต่เราก็ทำงานเสียภาษี เราก็เป็นคนดีแต่ทำไมเราไม่เห็นจะได้อะไรแบบนี้บ้างเลยนะคะ อันที่สองก็คือลูกคุณเป็นทหารหรือว่าสามีคุณเป็นทหารการที่ได้เป็นทหารที่อเมริกาเนี่ยมันมี benefit มากมาย มันมีผลประโยชน์มากมายที่คุณจะได้รับอยู่แล้วนะคะ 3 ก็คือเดี๋ยวนี้ ถ้าให้คุณสังเกตให้ดีนะ the new generation ของคนที่เป็นทหาร ไม่ว่าจะเป็นทหารเรือทหารอากาศอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กฮิสแปนิกหรือว่าเป็นกลุ่มลาติโนทั้งนั้นเลย คุณสังเกตดีจะเป็นเม็กซิกัน จะเป็น กลุ่มลาตินอเมริกันทั้งนั้นเลยเอเชียไปเป็นทหารเดี๋ยวนี้มีน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ recruiter ก็คือพวกหาคนเนี่ยเขาจะไปตามโรงเรียนต่างๆ ที่เป็น high school ก็จะไปบอกน้องๆว่าเนี่ย สนใจเป็นทหารไหมเดี๋ยวจบ high school แล้วเข้าทหารเลยไหมมันมีโปรแกรมนี้ช่วยพ่อแม่เธอได้นะ ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะสนใจกันนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เอาเรื่องนี้มาช่วยคุณพ่อคุณแม่เขาได้ หลายคนก็บอกว่าแล้วกลุ่มพวกนี้มาก็มาเอาแต่ benefit ทั้งนั้นเลย รีบมาบางคนรีบมาพอเข้าประเทศมาปุ๊บ ก็รีบคลอดลูกโดยทันทีพอจบ high school ปุ๊บรีบไปเข้าทหารทันทีแล้วรีบสมัครเข้าโปรแกรมนี้ทันทีคือเขาได้ทุกอย่างพูดง่ายๆเรียนฟรีคลอดฟรี เข้าเป็นทหารก็ benefit ดี พอเป็นทหารแล้วก็สมัครแบบนี้ได้ด้วยเอาอย่างนี้ใครจะไม่เอานะคะ แต่มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็ดีเบตเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยแต่เขาก็ต้องรับใช้ชาตินะเขาก็เป็นผู้เสียสละเหมือนกันนะสองก็คือพ่อแม่ทุกคนก็อยากจะมีโอกาสที่ดี ดังนั้นเราก็ควรจะให้โอกาสเขาบ้าง บางคนก็บอกอ่ะแล้วกลุ่ม DACA program ไม่เห็นได้บ้างอ่ะ กลุ่ม Dreamers Program ที่เป็นคนดีไม่เห็นได้บ้างอ่ะ มันก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแล้วแต่จะเถียงกันไปนะเพราะว่าวันนี้ก็ตอบคำถามสำหรับน้องที่ถามมาว่าจริงหรือเปล่าที่กลุ่มฮิสแปนิกบางกลุ่มเอาลูกมาเป็นทหารเพื่อที่จะได้ใบเขียวก็ตอบว่าจริง โปรแกรมนี้มีอยู่จริงและมีมาตั้งนานเป็น 10 ปีแล้วด้วยนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่วันนี้เรามาตอบคำถามให้ได้รู้กันนะคะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมามีอะไรมาพูดคุยให้ฟังอีก แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ